เรื่องราวที่แพร่หลายที่สุดของดาวจระเข้ผูกพันอยู่กับพุทธศาสนาและประเพณีการทอดกฐิน โดยมีเศรษฐีผู้มั่งคั่ง แต่ตระหนี่ถี่เหนียวเป็นตัวเอกของเรื่อง เศรษฐีผู้ละโมบและภรรยาผู้ใจบุญ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีผู้หนึ่งครอบครองทรัพย์สมบัติมากมาย แต่กลับเป็นคนใจคอคับแคบ ไม่เคยคิดที่จะทำบุญให้ทาน หรือช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ตรงกันข้ามกับภรรยาของเขา ซึ่งเป็นผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า และปรารถนาที่จะสร้างบุญกุศลอยู่เสมอ วันหนึ่ง ภรรยาของเศรษฐีได้ตั้งใจที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงานทอดกฐิน ซึ่งเป็นมหากุศลที่จัดขึ้นเพียงปีละครั้ง แต่นางกลับถูกสามีคัดค้านอย่างหนัก ด้วยความเสียดายในทรัพย์สินเงินทอง แม้ภรรยาจะอ้อนวอนและชี้แจงถึงผลบุญที่จะได้รับ เศรษฐีก็ยังคงใจแข็งไม่ยอมอนุญาต ด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้า ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ ภรรยาของเศรษฐีจึงได้แอบนำเงินส่วนตัวไปเตรียมจัดงานทอดกฐิน เมื่อวันงานมาถึง ขบวนเรือที่ตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมด้วยเครื่องอัฐบริขาร และผ้าไตรจีวร ก็เคลื่อนออกจากหน้าบ้านท่ามกลางความยินดีของผู้คน แต่เศรษฐีผู้เป็นสามี กลับรู้สึกโกรธเคืองและเสียดายทรัพย์เป็นอย่างมาก